เออนั่นแหละผูก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี มาฮอดแล้วครับบ้านหนองสโน
ผูกพัทธสีมาหัวใจอยู่ตรงนี้นะการจัดงานนะลูกนะ
วัดนี้ดังเติบได้นี่พี่น้องเบิ่งเขาเจ้า
ให้กับหลวงพ่ออีกจ้าสาธุ
มาทำบุญทำทานกันโอ้หลายขนาดเลย
คำว่าพัทธสีมา
ก็ขอให้เจริญมากเจริญดีเจริญสีเจริญสุขจ้า
ฉลองโบสถ์ใหม่บ่เนี่ย งานฉลองโบสถ์พี่น้อง
มาผูกเอาไว้
ประพรมน้ำพุทธมนต์ก็ทางด้านนี้นะลูกนะ
เรียกว่าผูกอนาคตติดไว้ที่ใบเสมานี่แหละผูกเขยผูกสะใภ้ผูกพ่อผูกแม่
อยากให้หลวงพ่อประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนแม่หายไปไหนแล้วล่ะ
ผูกลูกสาวผูกลูกชาย
เออ นะครับ
ติดเอาไว้ที่ใบเสมา
เอาเรียนเชิญจ้าหลานสาวมาอีกแล้วหลานสาวมาอีกแล้วร่วมด้วยช่วยกันเอาหลานชายจ้า
นะผูกเพื่อที่จะให้ครอบครัวของเราไม่ทำกระต่าย
เออ
เออนี่แหละเป็นบุญของเราเป็นบุญระวังรถด้วยจ้าระวังรถด้วย
ไม่ให้ครอบครัวของเราทะเลาะเบาะแว้งกัน เพื่อให้ครอบครัวของเราแตกแยกร้าว
นะครับรถจะขยับกระเยื่อนเคลื่อนที่แล้ว
ก็
ที่
จ้า
เสมา
เล่นเขาลงไปทงพี่น้อง
ผูกโลก
นะครับตอนนี้รถจะขยับกระเยื่อนเคลื่อนที่แล้ว
ไปให้หน้า ก็บ่รู้ว่ารถ
เสมาเลยค่ะ
เปียงคือติดลมฝนตกบ้าง
ตีโค้งหน่อยตีโค้งหน่อย <laughs> เออใช้ฝีมือนิดหนึ่งวันนี้
มีหนังพร้อมพี่น้อง ภาพยนตร์มีด้วย
เออเร่งเครื่อง
ภาพยนตร์ จอไล่หนึ่งเลยพี่น้องป้าด
เอาคันที่สองตามมาได้จ้าตามมาโชเฟอร์มาลัยทอง
เออมันเปลี่ยนแค่เป็นรวมๆสิวะ
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องนักบุญผู้ทรงเกียรติได้ตามนิดหนึ่ง นะครับเออ
บ้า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  โอ้ดินน่วมตัวนี้พี่น้อง โอ้
คันที่สองขยับขยื่นเคลื่อนมาจ้าเอาขอนหนุนล้อออกด้วย
มันเป็นดินนุ่มๆ
นะครับมีขอนหนุนล้ออยู่เอามาต่อแบงค์กันตรงนี้จ้าแม่จ๋า
เดี๋ยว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 
เออ มาต่อแบงค์กันตรงนี้ก่อนจ้า เนี่ยอ่ะน้องชายผู้ใจบุญแม่คุณผู้ใจพระรวมต่อแบงค์สร้างโบสถ์ขบวนกันตรงนี้อีกคนละแบงค์คนละใบจ้า
เป็นดินนุ่มๆโอ้ลดลงไหนวะเนาะบัดนี้เนาะ
ถ้าหนึ่งร้อยบาทรับผ้า คลุมลูกนิมิตไปนะแม่นะ เนี่ยเป็นผ้ายันพระอรหันต์แปดทิศคุมลูกนิมิตศักดิ์สิทธิ์จริงๆจ้า
มันฝน ฝนคือบ่ตกมันคือจังดินน่วมเนาะนี่เนาะ
นะครับวันนี้มีโอกาสกันแล้วเรียนเชิญเจริญศรัทธา นะครับร่วมบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาจ้า เรามาสารบุญต่อเรามาก่อบุญเพิ่มเรามาเติมบุญใหม่
ตำสดิ้งแซ่บแสบดากนะคะ หาสิหากินบันนี้ย่านแสบดาก
เอาระวังรถด้วยจ้าหลานสาวผู้ใจบุญแม่คุณผู้ใจพระขยับมาเลยจ้าโชเฟอร์มาลัยทอง นะครับพี่น้องหยุดก่อนจ้าหยุดก่อนให้รถมาก่อนนะลูกนะ เออ นะครับตอนนี้ทีมงานของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรียกว่า ยี่สิบกว่าคันรถ กำลังทยอยเดินทางเข้าสู่ลานคอนเสิร์ตที่วัดหนองสโนของเรานี่แหละ
นี่คือบริเวณงานครับพี่น้องครับ
คืนนี้พบกันแน่นอนพี่น้องคืนนี้พบกัน
วัดนี้วัดใหญ่เติบวัดดังพี่น้องวัดหนองสโน
นะครับ ระวังรถด้วยระวังรถด้วย
เขาเจ้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายหลายพี่น้อง
เอาตรงไปก่อนสุดว่าเดี๋ยวค่อยมาเออเดี๋ยวจะโดนไฟเข้าไป นะ ไก่สับไก่หมุน
อ่าตอนนี้เป็นรถหมอลำบัดพี่น้องบัด
เอาเร่งเครื่องไปเลยจ้า
รถเมล์ลำไย อ่าอ่าผ่านผ่านผ่าน อย่าคอยเด้อย่าคอยเด้อย่าคอยมาเด้แล่นเลย
เร่งไปเลยเอออย่าช้าถ้าช้าเดี๋ยวยุบ
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย เลยเลยเลย รถคันนี้มันหล่อต่ำพี่น้อง
เดี๋ยวให้ รถมาก่อนจ้าแม่จ๋า
ท้องมันต่ำ
รอแป๊บรอแป๊บหนึ่งเออจราจรติดขัดนิดนึงตอนนี้นะครับเพราะว่า ทางเข้าเมืองต้องเข้าทางนี้ทางเดียว
โอ้ย
ทางนู้นดินมันยุบโชเฟอร์เบี่ยงซ้ายนิดนึงจ้ะแล้วก็อัดไปเลยเออค่อยๆจ่อหน้าไปรอก่อน
ดินมันน่วมขนาดเลย
เออจ่อหน้าไปรอก่อนจ่อหน้าไปรอก่อนได้ อ่าปิกอัพตามมานะครับปิกอัพตามมา
อ้าวขั้นที่สองผ่านพ้นไปบัดขั้นที่สามพี่น้องบัดนี้
เออขยับขยื่นเคลื่อนตามกันมาเลยจ้ะ
กำลังมา ขั้นที่สาม
ต่อแบงกันตรงนี้จ้ะต่อแบงกันตรงนี้หลานสาวภูมิใจคุณแม่คุณภูมิใจพระ
การเลยจ่าเลย จ่าเลย ส่งเลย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  นี่ อ้าวรถคันที่สามผ่านไปมุ้ย
รถเล็กออกขวาไปเลยจ้า
จนไถพื้นไหมพี่น้อง
นะครับออกขวาไปเลยเอาฟางหลุดหน่อยเอามาอีกคันหนึ่งแล้วโอ้โหยังไม่หมดนี่
ท้องรถจนไถพื้นเลย อ่ะ
นะครับเรียกว่าหลาย คันรถด้วยกันทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาต่อแบงกันลุกต่อแบงกันเอาหลานชายมาทางนี้ลุกหลานชายมาทางนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
หลานสาวด้านนี้ก็ได้จ้านะครับสาธุสาธุเนี่ยต่อให้ด้วยจ้าหลานเสื้อแดงนั่นแหละพ่อ เออนั่นแหละ เดี๋ยวไปประพรมน้ำพุทธมนต์กันจ้า เอาตอนนี้หยุดก่อนหยุดก่อนเออเดี๋ยว
อันนั้นรถขั้วพี่น้อง
นะครับ
อ่า
เดี๋ยวให้รถขยับเคลื่อนนิดหนึ่งจ้านักบุญผู้ทรงเกียรติรอแป๊บเดียว นะครับเออเบี่ยงซ้ายหน่อยจ้าโชเฟอร์ อนุโมทนาสาธุอธิษฐานไว้ก่อนจากอธิษฐานไว้ เนี่ยบุญจะได้นำพาวาสนาจะได้นำส่งเราจะได้สมประสงค์ดังตั้งใจจ้ะ มาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
รถจะได้ถอยพุ่นมา
เดี๋ยวคืนนี้มาเขาดาวกันที่วัดหนองสโหนนี่แหละไม่ต้องไปที่อื่นนะครับเพราะว่ามีทีมงานหมอลำวงใหญ่นะครับเออมาสนุกสนานกันที่นี่เลย
จัด เออ ดินมันขึ้นนวมวะ ฝนตกบ่พ่อ
นะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนานกันวันนี้
อืม ฝนตกบ่ก่อนหน้านี่
นะครับเอาหลานสาวมาลุกมาเออโมทนาสาธุนะลูกนะ
แน่ เจ้
เดี๋ยวไปประพรมน้ำพุทธมนต์จากทุกกองบุญร่วมบุญกันได้จ้าแม่จ๋า
มันจังหวะมันลงสิหรอ มันเลยหน่วยมัน
นะครับได้ตามกำลังศรัทธาจ้าแม่ นะครับน้อมรับกับสายทานศรัทธาคุณจ้าแม่จ๋า
อ่ารถหกล้อเอาไป
นะครับ
โอ้ยตัวนี้ฮะ
เดี๋ยวในช่วงนี้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนให้กับท่านอาจารย์มานัสนะครับได้ประชาสัมพันธ์ชี้ทางออกบอกทางบุญให้กับพี่น้อง
คนไหม โอ้โอ้จะรถ
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดหนองสโหนของเราเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับก็ขอเรียนเชิญครับท่านอาจารย์มานัสนะครับ
แข้งซ้ายแข้งขวาไปเลย หมดแล้วแฟน มันรถบ้านเขาถอยเลยมัน
ไปบ่มั่นใจไปได้เสือกฟางใหญ่อีกก่อน
ว่าถ้าไม่กินเล่นๆนี่บ่เป็นหยังดอกไม่กิน ไม่กินฟังทางนี้ บ่เป็นหยัง หันย้อนไปทางพุ่นบ่ว่าแล้ว
ก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนทองก็เชิญเลยจ้ะต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีสร้างโบสถ์กันสักคนละแบงค์
บัด พุ่นบัดสิขาขึ้นบุญจันทร์ บัดสิขาขึ้นบุญไหมมื่นไหม
กันสักคนละใบเนาะแบงค์ร้อยต่อแบงค์ร้อยเลยจ้ะแบงค์ยี่สิบต่อแบงค์ยี่สิบเอาหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวทางวัดจะมอบผ้าคลุมลูกนิมิตพระอรหันต์แปดทิศผ้าคลุมลูกนิมิตให้กับท่านหนึ่งผืนนะจ๊ะเออเชิญนะครับช่วงนี้กรรมการช่วยกันต่อกรรมการช่วยกันติดเลยนะจ๊ะ
ที่ตั้งไว้ที่เฮาอยู่พี่บัดพี่น้อง ฝนตกบางต้นเดือนเขาเจ้าว่า
สาธุชนคนใจบุญเดินทางมาแล้ววันนี้เป็นวันที่ห้าของงานกันแล้วนะจ๊ะ ก็ขอเชิญอ่ะเชิญนะครับ
รถไถล้อเลยรถไถล้อเลย
แวะไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์กันก่อนก็ได้จ้ะเนาะน้ำมนต์นั้นไม่ต้องเสียสตางค์จ้ะหลวงพ่อก็ไม่ได้มาขายน้ำมนต์ไม่ได้มาปล้นมาทาท่านนะจ๊ะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเลย
นะครับแวะไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์กันซะก่อนเชิญนะครับต่อทางโน้นเลยจ้ะเดี๋ยวให้คณะกรรมการต่อให้จ้ะเนาะเดี๋ยวให้คณะกรรมการต่อให้เลย กันกับสายสว่างสะพานบุญเอาไว้นะครับเดี๋ยวให้คณะกรรมการนั้นแม็กแบงค์ของท่านติดกับ สายสว่างสะพานบุญกันเลยจ้ะเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนทองมารุมาราอยู่กันตรงนี้เลยจ้ะเนาะ อยู่ทางซ้ายมือของท่านเลยนะครับแวะไปเลยจ้ะที่อื่นไม่มีแล้วดอกไม้นะครับดอกไม้สดนั้นไม่มีแล้วที่อื่นเนาะ
บางต้นเดือนน่ะฝนตกพี่น้องมันก็เลยล่ม
มีแต่ตรงนี้ที่เดียวเลย นะครับ ตัวเงินตัวทองนั้นอย่าลืมติดแบงค์แบ่งใบโพกันสักคนละแบงค์กันสักคนละใบล่ะ
เพิ่งเป็นจังหวะหม่องลงลงน้ำเนี่ย อ่ะรถบัสคันแรกมาแล้วพี่น้องกำลังมามาถอยมาแล้ว
ก็ขอเชิญเชิญเจริญกันด้วยศรัทธาทุกคนทุกท่านเลยนะครับมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญนะครับหนึ่งร้อยบาทในวันนี้ทางวัดนั้นจะได้มอบ
ผ่าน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 เหยียบอย่างเดียว โอ้ ย ไปไป
พระคุณลูกนิมิตพระอรหันต์แปดทิศพระคุณลูกนิมิตให้กับท่านนะจ๊ะ
ใกล้วิทย์แล้วใกล้วิทย์แล้วเหยียบเหยียบ โอ
ท่านจะแลกสตางค์ก็ได้กันได้เลยนะครับมีแบงค์ใหญ่ตอนแรกก็เป็น
้ ไป
สร้อยเนาะ มีแบงค์ร้อยตอนแรกก็เป็นแบงค์ยี่สิบเราเพราะฉะนั้นหยิบทำกันง่ายๆจ้ะ ช่วงวันนี้ถ้ากำลังทำบุญกันให้เต็มที่สร้างบารมีกันให้เต็มอิ่มเนาะเดี๋ยวคืนนี้พบกับหมอรำชั้นแนวหน้าของประเทศไทย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาแล้วนะครับ เออก็วันนี้มาถึงงานกันแล้วเนาะอาจารย์นะครับเรียนมาแล้วต่อ
โอ้ กั้นใจน้ำพี่น้อง
บุญต่อวาสนาต่อบารมีสร้างโบสถ์กัน
หวัดดีครับหวัดดีครับ
โอ้
ช่วยกัน
ขั้น
ยมายากรอดยากรอด
ต่อให้คุณช่อฟ้าบารมี
ขั้นใดเลยติดก่อนหมู่
หลังคาโบสถ์กันตรงนี้กันเลยเนาะ
รถกองติดแล้ว
เอาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทไหว้พระ
ฮะ
มันหนักเนี่ยรถกองหนักเนี่ย
คุณลูกนิมิตนะจ๊ะ
เออ
ที่สามสิบสองสิบสามตัน
แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ศรัทธาเอาเชิญเลยจ้ะ
เตี้ย โอ้ย
ใครมาเขาก็ต่อใครมาเขาก็ติดเอาทาง
ดินจะได้ขึ้นน่วมข้างในแต่ว่า
ก็มันเสียงหยังมาดิ
นู้นอีกสองแบงค์อีกสองใบนะจ๊ะเอาช่วยกันต่อช่วยกันต่อ
อืม
คณะกรรมการเอาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทมาขึ้นต้นใหม่เลยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเอานะครับ น้องสาวทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับมอบบุญลุงนี้ขึ้นเลยจ้ะเนาะเออจับสายสวรรค์สะพานบุญกันเอาไว้จ้ะเนาะ
มันเป็นดินไร่นาพี่น้องเขางามเติบเด่น
อาจจะนะครับใครมาเขาก็ต่อใครมาเขาก็ติดติดกันด้วยนะโมพุทธายะเอาท่านทำบุญแล้วจับสายสวรรค์สะพานบุญกันด้วยตอนที่คณะกรรมการต่อแบงค์ให้กับท่านแล้วเนาะ
คือหมานแต่ปาดเนี่ยเตรียมหมดจักบาทนั่นน่ะ
สงสารหลวงพ่อกันเนาะ
หมดจักบาท ร้อยนึงว่ะโอ้
สร้างโบสถ์ไว้ละสามสิบสิบล้านนะครับอยากให้ท่านมีส่วนร่วมกันสักคนละเล็กคนละน้อยเนาะสักคนละเล็กคนละน้อย
เอาเอาเอา
คนละร้อยคนละยี่สิบก็แล้วแต่ศรัทธาหรือเกินกว่าร้อยก็ได้เนาะเกินกว่าร้อยก็ได้เนาะเอาร่วมด้วยช่วยกันนะครับกรรมการช่วยกันติดกรรมการช่วยกันต่อแบงค์ร้อยต่อแบงค์ร้อยเลยจ้ะ
รถบัสหมอลำมาได้บ่เนาะพี่น้องท้องต่ำกว่านี้เด้นี่ ท้องต่ำกว่ารถบัสคันนี้
แบงค์ยี่สิบต่อแบงค์ยี่สิบเลยใครมาเขาก็ต่อใครมาเขาก็ติดติดกันด้วยนะโมพุทธายะ
ดินกระน่วมพร้อมแหม
ท่านมีแบงค์ใหญ่แลกสตางค์ไปเลยนะครับที่กองอำนวยการนี้แลกสตางค์ไปได้เลยจ้ะ
จกสลากติพ่อ
เพราะกองทุนความคิดใต้
จกสลากบ่นั่น
ผัดไทยครับผัดไทย
บารมีของสะพานต่อ
จกสลากโอ้ที่ว่าจกสลากกัน
ยี่สิบยี่สิบ
ก็ร่วมกันสร้างบุญร่วมกันสร้างกุศลกันจะมากจะน้อยอาเชิญเลยจ้ะเดินตรงกันเข้ามาเลยนะครับต่อแบงค์สร้างโบสถ์กันตรงนี้เลยจ้ะ นะครับต่อแบงค์สร้างโบสถ์กันเลยเอาน้องสาวน้องสาว
นี่ครับพี่น้องในงานนี่นี่ เสียงละง่มส้มแซว
นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะช่วยกันต่อช่วยกันติดให้มันเข้าฟ้า
พี่น้องมาเฮ็ดบุญหลายหลายพี่น้องวัดนี่วัดดังเติบ
หลังคาโบสถ์กันสักทีในวันนี้เนาะ
เขาเจ้าฉลองโบสถ์ พี่น้องทางบ้าน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้ขึ้นเส้นใหม่กันสักที
ทางนี้เฮ็ดบุญดีพี่น้อง
นะครับอาเจอเลยจ้ะน้องสาวน้องชาย
พุ่นน่ะคนบ่ขาดสายเลย
เดินตรงมาเลยจ้ะทำบุญนะไม่ต้องมาอายกันจะทำมากทำน้อยนะไม่ต้องมาอายกัน อายครูแล้วจะไม่รู้วิชาอายภรรยานั้นจะไม่มีบุญถ้าอายนักพูดนักประชาสัมพันธ์ อายคณะกรรมการของวัดหนองสโนแล้วท่านจะไม่ได้ทำบุญท่านจะไม่ได้ทำบุญกันเชียวนะตรงนี้เชิญนะครับจากเข้าไปเลย
ตอนนี้รถเมลำไยรถ
เข้าไปในเต็นท์นี่เลยบนน้ำมนต์นะครับบนน้ำมนต์มหานาค
หมอลำ อาจารย์ดนตรีกำลังถอยมาพี่น้องสิผ่านหรือบ่ผ่านนั่น
มหานาคกันตรงนี้อาเชิญเลยจ้ะเนาะ
ท้องต่ำเด้พี่น้องท้องต่ำต่ำเลย
ต่อแบงค์ร้อยต่อแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบต่อแบงค์ยี่สิบ
มันต้องเร่ง
ช่วยกันติดช่วยกันต่อกันตรงนี้เลยจ้ะ
แห้งเติบผู้แหล้วนะ
ขอได้เชิญนะครับ
อ้าวอ้าวมามามาลูกมา
ให้คณะกรรมการนั้นต่อให้นะจ้าท่านจับสายสวรรค์สะพานบุญเอาไว้
สาธุหลวงปู่อย่าให้ลมเด้อ
ก็ขอได้เชิญนะครับเอาร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันต่อแบงค์สร้างโบสถ์กันตรงนี้เลยจ้ะเนาะ เราจะได้ถึงเข้าฟ้าหลังคาโบสถ์กันสักทีวันนี้เนาะวันนี้นะครับประมาณนี้เดินถึงเข้าฟ้าหลังคาโบสถ์เดี๋ยวเราจะขึ้นอีกเส้นหนึ่งนะครับช่วงกลางคืน
เอาคลิปนี้สียาวจังหน่อยพี่น้อง อ้าวอ้าว
คืนวันนี้นะครับคืนวันที่สามสิบเอ็ดนี้เป็นคืนที่เราจะต้องเท้าดาวกันเหลืออยู่แปดชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับที่จะ
เจ้าเจ้าเจ้าแม่เจ้าเจ้า โอ้แห้งเตียวตัวนี้
ปีใหม่กันแล้วนะขึ้นพศใหม่กันแล้ว
เอาเอา เอาสูบซอยเด้อแม่เด้อ
เหลืออยู่แปดชั่วโมงประมาณ
แห้งแห้งแห้ง
สาธุสาธุร่ำรวยกันทุก้คนทุกท่าน
โอ ย
โชคดีปีใหม่กันนะจ้าทำบุญกันแล้วก็ขอท่านร่ำรวยร่ำรวยกัน
คักคักคักโอ้รอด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 
ก็ขอเชิญนะครับออกมาทางนี้เลยจ้ามาทางนี้เลยจ้า
ผู้ ซอยอยู่ซอยสู้ อ่าไปไป
ต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีสร้างโบสถ์กัน
ผ่านแล้วครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพรไว้ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน
ท่านที่เดินทางมาถึงใหม่ๆเอ๊ะ
Official ด้วย